สวัสดีครับผมช่างหมูนะครับวันนี้มาติดตั้งรีโมท กดปุ่มสตาร์ทและสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับของ XLT ตัว 2012 นะครับ เรามา test ระบบกัน เข้าใกล้ตัวรถรถจะปลดล็อกนะครับ พอออกห่างตัวรถ 1 เมตรถึง 3 เมตรนะครับรถจะล็อกเอง ล็อกแล้ว สั่งสตาร์ทนะครับกด 2x ค้างไว้เราจะสั่งสตาร์ทได้ในขณะที่รถล็อกอยู่นะครับ กด 2x พอไฟกระพริบหนึ่งครั้งเราปล่อยเลยครับ สตาร์ทแล้วครับ ถ้าเราเดินเข้าใกล้ตัวรถรถก็จะปลดล็อกแล้วก็ขึ้นขับได้เลยแต่ถ้าเรายังทำธุระไม่เสร็จนะครับเราสั่งดับได้ กด 2x ค้างไว้ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งเราปล่อยครับ อันนี้สั่งดับแล้วนะครับ เข้าใกล้ตัวรถ ปลดล็อก ใช้ระบบปุ่มครับกดครั้งแรกจะเป็นไฟ AC กดครั้งที่2จะเป็นไฟ on ระบบ กดครั้งที่3เท้าเหยียบเบรกนะครับ กดครั้งที่3แบบยังไม่เหยียบเบรกมันก็จะดับลง ถ้าสตาร์ทเท้าเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม ครั้งเดียวครับสตาร์ทเลย ระบบ จะมีหน่วง เบรกนะครับออกตัวไป auto จะสั่งล็อกครับ ดับเครื่องประตูก็จะคลายล็อก ดับเครื่องนะครับ เรามา test ระบบ สั่ง สตาร์ทด้วยรีโมทในรถกันครับ test ระบบสั่งล็อกครับ แล้วลองสั่งสตาร์ท ไฟกระพริบหนึ่งครั้งให้ปล่อยครับสังเกตไฟระบบจะ on ขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ สตาร์ทแล้วครับ ทีนี้เรามา test ระบบ ดูว่าการขโมยทำงานอย่างไร หลังจากเรา สั่งสตาร์ทได้ 20 วินาที ไฟหลังคาจะโหลดลง เสียงการขโมยเปิดแล้วครับถ้ามีการโจรกรรมรถเราด้วยการเปิดประตูปุ๊บ การขโมยจะเปิดปุ๊บกัน รถก็จะดับลง อันนี้คือระบบการขโมยครับ ก็จะไม่สามารถกดสตาร์ทหรืออะไรได้จนกว่าเราจะมาปลดล็อก กดล็อกปุ๊บ แล้วก็เหยียบเบรก สตาร์ทได้ครับปกติครับ ทุกระบบจบที่เรานะครับผมช่างหมู 0652389985 ครับ ฝากพี่ๆนะครับขอบคุณครับ